สวัสดีทุกคน วันนี้บิวซังก็อยู่ที่ในโตเกียว วันนี้บิวซังก็จะพาทุกคนไปเข้าพระราชวัง ที่เรามาพระราชวังวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ เพราะว่าวันนี้ก็คือวันคล้ายวันประสูติของจักรพรรดิญี่ปุ่นนั่นเอง ก็คือจักรพรรดินารูฮิโตะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จักรพรรดิก็จะ ทรง ออก เขาเรียกอะไรนะสีหบัญชร อ่ะไม่เข้าใจละสิบิวซังก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกสีหบัญชรคืออะไร ก็คืออ่า จะทรงออกมาพระแท่น แล้วก็ทักทายกับประชาชนนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าทรงออกสีหบัญชร ประมาณว่าอย่างตอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าออกมาตรงพระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยก็เรียกว่าออกสีหบัญชร ซึ่งวันนี้บิวซังก็จะมาอ่า มาออกสีหบัญชรไม่ใช่สิ ต้องมาดูจักรพรรดิออกสีหบัญชร วิธีการมาพระราชวังที่ง่ายที่สุดก็คือนั่งรถไฟสายยูรักโจ แล้วก็มาลงที่สถานีซากุระดามอง ขึ้นปุ๊บเข้าวังปั๊บ นี่ไงพอเราขึ้นสถานีรถไฟปุ๊บก็จะมาโผล่ที่ประตูซากุระดามองตรงนี้เลย ซึ่งวันนี้อ่ะเขาไม่ให้เข้าตรงนี้ ปกติเราเข้าตรงนี้ได้ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ต้องไปต่อคิว เขาก็เลยจะให้เราไปต่อคิวตรงนู้น ตอนนี้เราก็อยู่ที่ หน้า ประตูซากุระดะ คำว่ามองก็คือแปลว่าประตูก็คือประตูซากุระดะ จริงๆประตูนี่คือเข้าปุ๊บนั่นคือเป็นเขตพระราชวังเลย แล้วก็ สะพานนิจูบาชิอยู่ข้างใน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้ข้ามกันจริงๆ สะพานนิจูบาชิเนี่ยคือ มันอยู่ข้างในพระราชวังใช่ปะเราส่องกล้องจากข้างนอกไปได้ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ แต่เขาจะเปิดให้เข้าได้ปีละสองวันก็คือวันที่สองมกราเป็นวันปีใหม่ แล้วก็วันคล้ายวันประสูติจักรพรรดิก็คือวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นั่นเอง ซึ่งวันนี้ เราก็เลยจะเข้าไป เพื่อให้จักรพรรดิออกสีหบัญชร เราก็เลยได้ข้ามสะพานนิจูบาชิของจริงๆ วันนี้เราจะได้เดินไปเดินบนสะพานนิจูบาชิด้วยแหละ อันนี้ก็คือกำแพงเมืองไม่ใช่กำแพงเมือง กำแพงพระราชวัง ชั้นชั้นนอกป่ะ จริงๆนี่เหมือนชั้นในแล้วนะ เนี่ยรอบๆพระราชวังเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าคนมาวิ่งออกกำลังกายประจำเลย ตอนนี้แล้วก็มองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นคนเต็มเลยเนี่ย คนยืนต่อคิวเต็มเยอะมากๆ เนี่ยพระราชวังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราเข้าถนนข้ามถนนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อคิวกันตรงนี้ก่อน แล้วดูคนบอกว่าคนอย่างเยอะอะ ปรื๊ดไปถึงตรงนั้นเลย ไปถึงสุดลูกหูลูกตานั้นเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามีทริคด้วยแหละ เราก็จะต้องแบบเดินไปที่ท้ายแถวก่อนนะ ซึ่งแบบท้ายแถวนี่ไกลลูกหูลูกตาอย่างยิ่ง ตอนนี้ไม่เห็นเลยท้ายแถวอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่นะพี่ละ
แป๊บครับ
ศูนย์องศาใช่ไหม
น่าจะไม่สุดก็หนึ่ง
ไม่ศูนย์ก็หนึ่งแต่ feel like ลบหนึ่งนะจ๊ะ คือเราอยู่ในช่อง freeze ตอนนี้ อันนี้เราก็อยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะซึ่งเรากำลังอยู่ในคิวอย่างนี้อยู่นี่ ในคิวอย่างนี้เห็นไหม ประมาณเช่นนี้เลย แล้วก็เรามีเทคนิคนะในการเข้าชมให้แบบอยู่ด้านได้อยู่ข้างหน้าสุดเลย คือมันจะมีรอบเก้าโมงสิบโมงและสิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ เราอะเข้ารอบเก้าโมงก่อน แต่รอบเก้าโมงเนี่ยเนื่องจากคิวมันยาวแบบนี้ใช่ป่ะ เราจะได้แบบอยู่ท้ายๆแบบรีบๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่เป็นไร พอเก้าโมงเขาเสร็จแล้วเนี่ย ก็เขาก็จะเอาเก้าโมงนี้ออกไป แล้วก็สิบโมงก็จะเข้ามาใช่ป่ะ พอสิบโมงเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราอ่ะก็อยู่ท้ายๆปุ๊บเราก็เดินไปข้างหน้าเลย แล้วก็ไป ไปไปร่วมกับสิบโมง เราก็ได้แบบอยู่ด้านหน้าสุด เพราะฉะนั้นเราจะดูด้านหน้าสุดตอนประมาณสักสิบโมง แล้วก็ รอบหนึ่งเนี่ยท่านจะออกมาประมาณสัก ห้านาทีไม่เกินสิบนาที ออกมาก็พูดขอบคุณประชาชนนู่นนี่นั่นปุ๊บก็จะเสร็จสรรพกลับเข้าไปรอบหนึ่ง จะทำเงี้ยทั้งหมดสามรอบ เนี่ยฝั่งนู้นก็จะมีอีกนะ จะมีแบบว่าแถว แถวตรงนู้นอีกเนี่ยเนี่ย ซึ่งมันจะมีทั้งหมดน่าจะสักสองสองแถวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่สองแถวนี้เดี๋ยวจะเข้าพร้อมกันที่ประตู ข้ามสะพานแว่นตาก่อน พอข้ามสะพานแว่นตาปุ๊บ ก็จะข้ามสะพานนิจูบาชิอีกรอบหนึ่ง อันนี้เขาขอแทรกโฆษณาสักนิดนึงนะครับ เพราะเขาอุตส่าห์เป็นสปอนเซอร์ให้บิวซัง บิวซังในหลายคลิปแล้วบิวซังก็จะใช้ไมค์ยี่ห้อนี้ยี่ห้อ HOLYLAND นะครับเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เขามีผลิตภัณฑ์อันใหม่แหละ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี้เขาก็เลยส่งมาให้บิวซังลองรีวิวดูนะครับ ซึ่งบิวซังลองรีวิวดูแล้วก็เออเลิศเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยที่อย่างมากที่ชอบก็คือไมโครโฟน เห็นไหมไมโครโฟนอยู่ไหน มองไม่เห็นเลยใช่ไหมไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นี่เองจ้า นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม มันเป็นคลิปหนีบอะเป็นคลิปหนีบปกติเวลาไมโครโฟนมันจะเป็นแท่งๆใช่ป่ะ เราใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะแบบติดคออะบางทีคอเหนียงก็จะไปดันไมโครโฟนไง แต่ว่าอันนี้คือไมโครโฟนแบบเป็นเล็กๆแบบคลิปหนีบตรงนี้เองแบบ เล็กนิดเดียว เราก็เลยแบบเออชอบจังเลยอะ นี่อันนี้ก็เป็นไมโครโฟนเห็นไหมไมโครโฟน ด้านหลังมันจะใหญ่ ด้านหน้ามันจะเล็ก แต่ว่าเวลาคลิปหนีบจริงอะเอาด้านด้านที่ใหญ่ๆอะซ่อนไว้ด้านหลังปุ๊บก็จะเห็นไมโครโฟนแบบตัวเล็กๆข้างหน้านี่คือเลอค่ามากๆ แล้วก็ตัว connector เนี่ยก็จะมีสองแบบนะก็คือเป็นแบบถ้าเกิดใครใช้กล้องใช่ไหมก็จะมีเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นแบบว่าเสียบกับกล้องอ่ะเนี่ยเอาไปเสียบกับกล้องได้ หรือว่าของบิวซังใช้เป็นมือถือที่เป็น Lightning ใช่ไหมเขาจะมีสาย Lightning ให้ไปเสียบกับตูดของมือถือก็มี หรือถ้าเกิดใครใช้ iPhone รุ่นใหม่นะก็จะมีเป็นแบบนี้เลย เสียบตูด เสียบตูดปุ๊บก็จะแบบใช้ได้ทันทีเลย ก็จะเป็นแบบ wireless microphone เลิศมากจริงๆอันนี้ แล้วอันนี้ตลับมันนะก็จะสามารถชาร์จแบตได้ด้วยเลย ก็คือถ้าเกิดหูฟังหมดหรือว่าอะไรหมดเนี่ยก็คือเอามาเสียบอย่างเนี้ยมันก็จะชาร์จแบตได้ แล้วด้านหลังเนี่ยเราก็เอาไปชาร์จแบตกับ ยู เอส บี อีกทีหนึ่งนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไปชาร์จกับ ยู เอส บี ซี ถ้าใครสนใจอันนี้นะ ก็สามารถซื้อได้นะครับ จากลิงก์ที่อยู่ในใต้ description ตรงนี้นะ ก็ไปอุดหนุนกันหน่อยละกันเขาอุตส่าห์เป็นสปอนเซอร์ให้บิวซังนะ ก็จะได้เห็นบิวซังใช้ไมค์เนี้ยไปอีกนานๆเลย ตอนนี้ก็คือ แปดโมงยี่สิบสาม นาที เขาก็เริ่ม เดินขบวนไม่ <laughs> เดินขบวนไม่ใช่ขบวนคือเดินเดินแถวเข้าไปในพระราชวัง แต่ว่าก่อนเข้าเนี่ยเราจะต้องแบบตรวจสัมภาระตรวจ security กันก่อนเหมือนประมาณประมาณที่สนามบินมีการส่องโลหงโลหะอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าห้ามเอาไม้เซลฟี่เข้าไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นแขนเซลฟี่ด้วยตัวเองนะจ๊ะ ตอนนี้มันเริ่มหนาวแล้วก็เลยอาศัยเป็นเอสกิโมแล้วกัน ก็อย่าว่ากันนะ ก็ขอเมาเรื่องราชวงศ์ญี่ปุ่นนิดนึงนะ ไม่ใช่เมาหรอกคือเล่าให้ฟัง ก็คือตอนนี้จักรพรรดินารูฮิโตะใช่ป่ะทรงเป็นพระจักรพรรดิใช่ป่ะ แล้วก็เสด็จพ่อของท่านเนี่ยก็คือยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าจะไม่ออกมาด้วย เพราะเหมือนกับว่าให้เกียรติลูกอะคือลูกเป็นจักรพรรดิแล้วเราก็หลบไปอยู่เบื้องหลังซะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจักรพรรดิ
ค่ะไม่เหมือนนายกเก่าเราเหรอ ให้เกียรติลูก
อ่าก็ก็ท่านไม่ใช่นายกไทยไง ท่านเป็นพระจักรพรรดิญี่ปุ่นไง
เนี่ย
นั่นแหละ แล้วก็หาเรื่องเนาะ
ลูกลูกขึ้นเป็นนายกพ่อยังประกบเนี่ย
ก็ก็ก็นั่นมันประเทศไทยไง ประเทศไทยทำได้ไง ญี่ปุ่นคือเขามีมารยาทเพียงพอไง อุ้ยตายแล้วก็เหมือนไปด่านายกว่าไม่มีมารยาทเนาะ
อุ๊ยตายฮะ <chuckles>
แล้วก็นอกจากจักรพรรดิและจักรพรรดินีเนี่ยก็จะมีพระญาติอย่างเช่น อาจจะเป็นเขาเรียกอะไร พี่น้องใช่ไหมพระเชษฐาพระอะไรเงี้ยอ่ะคือขอใช้เป็นคำธรรมดาแล้วกัน
ใช่ ลูกหลานเหลน
คำราชาศัพท์นี่คือไม่ค่อยได้ดูกิเลอ่าลิเกเท่าไหร่ก็เลยใช้ไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย ก็จะมีประมาณพระญาติออกมายืนข้างๆด้วยอะไรเงี้ยบางทีจะมีแบบ หลานออกมาด้วยอ่าแล้วมีหลานอยู่คนนะอ่าจำชื่อไม่ได้แล้วที่เป็นหลานผู้หญิงอ่ะ คือแต่งงานไปอยู่กับอ่าคนญี่ปุ่นที่อเมริกาที่นิวยอร์กตอนนี้ละจริงๆตอนนั้นคือเขาเป็นประเด็นกันมากเลย
ทนาย ตอนนี้ได้ทนายแล้วนี่
เพราะว่าอ่าเหมือนกับว่า คู่หมั้นคือพระสวามีนะตอนนั้นนะก็คือไม่ใช่นะก็คือแกเป็นสามัญชนใช่ป่ะแล้วก็อะไรโปรไฟล์ดูดีหมดแต่เสียอย่างเดียวคือแม่โปรไฟล์ไม่ดีของแม่เพราะว่าแม่เหมือนกับว่าแต่งงานใหม่แล้วก็มีเรื่องเงินเรื่องทองไปเอาเงินมาจาก อ่าผัวใหม่แม่อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
หยุดพูดดิหยุด
แล้วพอไปเอาเงินจากผัวใหม่แม่มาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นการให้ด้วยเสน่หา แต่บางคนก็บอกว่าผัวใหม่แม่ก็ไม่ใช่อันนี้คือฉันให้ยืมแล้วคุณเอาเงินไปคุณไม่ยืมคุณไม่คืนเงินอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าแม่ติดหนี้ใช่ป่ะทีนี้เขาก็เลยประชาชนญี่ปุ่นก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเกิดแม่เป็นหนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนกับฝั่งผู้ชายจะมาเกาะฝั่งเจ้าหญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือเป็นประเด็นกันตอนนั้นแบบอู้รุนแรงมากเลย สุดท้ายแล้วเจ้าหญิงก็เลยบอกว่าเออฉันรักจริงฉันขอแต่งงานกรุณาให้ฉันใช้ชีวิต ได้เลือกเองเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งงานกันโดยที่แบบว่าประชาชนก็ไม่เห็นด้วย แล้วก็เขาก็อพยพไปอยู่ที่อเมริกากันคือเหมือนขอขอลาออกจากฐานันดรศักดิ์แล้วก็ไม่รับเงิน ช่วยเหลือด้วยปกติเวลาถ้าเกิดแต่งงานออกไปแล้วเนี่ยจะได้รับเงินช่วยเหลือประมาณเก้าสิบ เก้าสิบหรือหรือกี่สิบล้านยังไม่รู้หรือร้อยล้านยังไม่รู้จะไม่ได้แล้ว นี่แหละแล้วก็ได้ไปใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือขอไม่รับด้วยแล้วก็ย้ายไปอยู่อเมริกากันเลย อุ้ยเขามีมาแจกธงด้วยเดี๋ยวเราเอาธงเอาธงเอาธง นี่เราก็ได้ธงมาโบกแล้วนี่เราต้องเราต้องโบกธงแล้วแบบบันไซชัยโยด้วยนะเขาบันไซแปลว่าชัยโยนั่นเอง อันนี้คือ
ไม่ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไป
ตอน security check เมื่อกี้คุณนายแม่โดนให้ดื่มน้ำให้ดูด้วย ก็คือว่าถ้าเกิดใครมีน้ำดื่มมีอะไรเงี้ยเขาให้ดื่มให้ให้ดื่มโชว์เลยว่าเอามันเป็นน้ำกินได้จริงๆนะคุณนายแม่ก็ต้องดื่มโชว์ดื่มกาแฟไป
เมื่อกี้แม่ก็ดื่ม
เลิศ ตอนนี้เราก็มาต่อคิวกันที่หน้าสะพานแว่นตาสะพานตรงนี้นะ อันนี้ไม่ใช่สะพานนิจูบาชินะ อันนี้คือสะพานเมงาเนะบาชิ เดี๋ยวสะพานนิจูบาชิจะอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งซึ่งเราจะข้ามกันจริงๆวันนี้เลย
หางยาว
อันนี้เลยสะพานเมงาเนะบาชินะ ซึ่งทุกคนนะเขาเข้าใจผิดว่าอันนี้คือสะพานนิจูบาชิ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ซึ่งบิวสังพูดไปหลายคลิปแล้ว ก็อยากรู้ว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไรสะพานนิจูบาชิของจริงอยู่ไหนก็ไปดูในคลิปข้างหลังเอาเองแล้วกันอ่ะบอกให้เลยสะพานนิจูบาชิอยู่ด้านหลังนี่นี่ด้านหลังด้านหลังนี่ ที่มีเขียวๆข้างหลังเนี่ยอันนี้คือสะพานนิจูบาชิอยู่ชั้นสองอีกทีหนึ่ง
เหลือดูอีก
ไหนเราดูดูทหารเดิน ตำรวจเดินเขาบอกว่าเดินไม่ตรงเลยอ่ะ
จะเอากันก่อน กันไม่คนไงบางทีแบบอะไรนะ
อ่ะตอนนี้เขาก็เริ่มให้อ่า
คณะพี่ใช่ไหม
เข้าไปข้างในละโดยคนกลุ่มแรกก็จะเป็นอ่า คนชรา
เหนื่อยก่อน
ที่แบบว่านั่งรถวีลแชร์อะไรเงี้ยเข็นเข้าไปกัน
กับเด็กกับเด็กที่นั่งซีซี
นี่ตอนนี้เขาก็กำลังจะอ่า เข้าไปแล้วนะ
ย้ายมามั้ง
นี่เขาแบบคนเยอะมากตรงนี้เลยนี่นี่
เหมือนตอนปฏิวัติปฏิวัติคล้ายๆเป็น
นี่อันนี้เขากำลังเข้าข้ามสะพาน เมงาเนะบาชิหรือสะพาน เซมองอิชิบาชิ แล้วเดี๋ยวพอข้ามสะพานเซมองอิชิบาชิไปปุ๊บก็จะไปยูเทิร์นข้างในนี้เพื่อที่จะกลับเข้ามาข้ามสะพาน นิจูบาชิด้านหลังอีกทีหนึ่ง
ช่วงสงครามโลกครั้งที่
ตอนนี้เราก็กำลังจะ เลื่อนแถวกำลังจะเดินเข้าไป ข้ามสะพานละ นี่จากตรงนี้ไปเราจะเห็นสะพานนิจูบาชิของจริงคือสะพานด้านหลังนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปกัน ตอนแรกเราต้องข้ามสะพานเมงาเนะบาชิก่อนอันนี้คือสะพานแว่นตานะเรากำลังเดินข้ามสะพานแว่นตา นี่อันนี้ก็คือสะพานนิจูบาชิเลยนี่เห็นไหมมันจะมีชั้นเดียว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสะพานเมงาเนะบาชิหรือว่าสะพานเซมองอิชิบาชิคำว่าเซมองก็คือประตูใหญ่ อิชิบาชิก็คือสะพานหินก็แปลว่าสะพานหินที่อยู่ตรงประตูใหญ่ ซึ่งปกติเขาจะปิดไม่ให้เดินข้ามกันแต่เขาจะเปิดให้ข้ามปีละสองวันเท่านั้นแล้วเราก็มาในวันนั้นพอดีโชคดีจริงๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะมีทางยูเทิร์นแล้วขึ้นไปที่สะพานนิจูบาชิตรงนี้ อันนี้คือนิจูบาชิ เราต้องแบบว่าถ่ายตอนที่เราอยู่บนสะพานอ่า สะพานแว่นตาด้วยนี่อันนี้เห็นไหม
ถ่ายทหารยืนอยู่
อันนี้ก็คือทหารยามจ้า พอเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางโค้งยูเทิร์น อันนี้ก็ กำลังจะเข้าไปชั้นในแล้วนี่เขาจะเห็นมีป้อมปราการตรงนี้ด้วยแต่ป้อมปราการตรงนี้มันไม่ได้แบบว่าเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นอะไรมันคือเป็นทำสวยๆเฉยๆนี่อันนี้จะเป็น
คนเดียว
ป้อมปราการ แล้วนี่ก็คือทางเข้าของสะพานนิจูบาชิเลย นี่เรากำลังจะข้ามสะพานนิจูบาชิกันแล้ว สะพานนิจูบาชิตอนนี้จะเป็นทำจากเหล็กสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็น ไม้สองชั้นเขาเรียกว่าสะพานนิจูบาชิ แล้วก็มองเข้าไปฝั่งนี้นี่ ก็จะเป็นเห็นเมือง แล้วพอออกจากสะพานนิจูบาชิปุ๊บเราก็จะเข้าเขตพระราชฐานแล้วซึ่งท่านก็จะออกสีหบัญชรตรงนี้นี่เอง นี่ไงที่ท่านจะออกสีหบัญชรก็คือตรงนี้ ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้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 
มีการอยู่สองคน
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ รอท่านมาออกสีหบัญชร
แม่ถือกระเป๋าให้ไหม
นี่เขามีล่ามภาษามือมาด้วยสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องการได้ยินก็จะล่ามคนนี้จะแปลเป็นภาษามือให้ฟัง
皇后両陛下をはじめ、皇族方がお出ましになり、参賀の皆様にお答えになります。なお、天皇陛下からお言葉がございます。その際は改めてご案内いたします。
เออเนี่ยเบียร์ถ่ายล่ามภาษามือ
ฮ่องเต้เสด็จแล้ว ฮ่องเต้เสด็จแล้ว วันนี้ก็จะมีเจ้าหญิงมาซาโกะไม่ใช่เจ้าหญิงจักรพรรดินีมาซาโกะด้วยแล้วก็ เจ้าชายอาคิชิโน่แล้วก็เจ้าหญิงไอโกะอยู่ด้านขวามือนี้ นี่นะซ้ายสุดนี่คือเป็น พี่สาวของที่บอกว่าแต่งงานไปกับคนอเมริกาไอ้คนคนญี่ปุ่นที่ไปอยู่อเมริกา ในขวามือนี้คือเจ้าหญิงไอโกะแล้วก็พระจักรพรรดินี แล้วก็พระจักรพรรดิแล้วก็เจ้าชายอากิชิโน่แล้วก็ พระมเหสีแล้วก็พระลูกสาว เนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะแบบอู้ยบันไซชโยบันไซชโย
参賀の皆様に申し上げます。ただいまから天皇陛下のお言葉がございます。
แล้วก็จะพูดสปีชแล้ว
寒さの厳しい中、誕生日にこのように来ていただき、祝っていただくことをありがたく思います。この冬はことのほか各地で大雪に見舞われており、皆さんのご苦労もいかばかりかと思います。雪の事故などで被害に遭われた方々に心からのお見舞いをお伝えいたします。そのような中にあって、ここ東京では梅の花も咲き、春が一歩一歩近づいていることを感じます。全国各地の皆さん一人一人にとって穏やかな春が訪れるよう願っております。皆さんの健康と幸せを祈ります。
บันไซ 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 บันไซบันไซ ทุกคนก็บันไซบันไซตรงนั้นไหม เขาก็พูดประมาณว่าอ๋อขอบคุณมากที่มาร่วมงานวันเกิดอันนี้ ที่ฝ่าอะไรนะความหนาวเหน็บมาอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ขอให้อ่ามีสุขภาพแข็งแรง ทุกคน
จักรพรรดิพูดเหรอ
ใช่ประมาณเช่นนี้สรุปมาให้ฟัง ธงบัง
อ้าวจบแล้วเข้าไปแล้ว
อ่ะส่งพระกลับเข้าไปแล้วไม่เกินห้านาทีเท่านั้น
จะรออีกรอบเหรอ
อายุตอนนี้ทหารเขาเปลี่ยนกะแล้วเหรอ วันนี้ก็ยืนเปลี่ยนกะมา ยืนตรงแดวเลยเนี่ยแข็งปังเลยนะ นี่ไงถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการจะดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะเราเสร็จรอบนี้ปุ๊บให้เราเดินเข้าไปอย่างนี้เลยเนี่ยเดินเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็จะรอคิวอีกคิวหนึ่งเมื่อกี้บอกผิดนะไม่ใช่เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะแต่เป็นสิบเอ็ดโมงยี่สิบอ่ะไม่ใช่สิสิบโมงยี่สิบสิบเอ็ดโมงแล้วก็สิบเอ็ดโมงสี่สิบ สามรอบ อ่ะเราก็จะออกกันแล้วจะไม่รอรอบถัดไปเพราะคุณนายแม่ดันปวดฉี่ การที่เราจะเข้ามาเข้าเฝ้าจักรพรรดิแบบนี้เราควรจะเตรียมพร้อมร่างกายเช่นนุ่งแพมเพิร์สมา คุณนายแม่นี่คือปวดฉี่เราไม่สามารถรอถึงอีกรอบนึงได้เราต้องออกก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะครั้งนี้คือถือว่าเข้ามาได้ใกล้ ใกล้พอสมควรแต่ไม่มากที่สุดถ้าเกิดมากที่สุดต้องแบบสมัยรุ่นก่อนที่เข้าแบบเข้าถึงเนื้อถึงตัวแบบอยู่หน้าทหารเลย อันนี้คือทางออกอู้ยคนเป็นล้านคนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้าน เอาวันนี้บิวซังก็พาทุกคนมา ชมบารมีจักรพรรดิออกสีหบัญชรจะบอกเขาว่าออกสีหบัญชรเนี่ย ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรเขาก่อนเคยไปสอบผู้ประกาศของ เอ็น เอช เค ดูไงแล้วเขาข้อสอบอันหนึ่งก็คือให้แปลข่าวภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แล้วมันมีคำหนึ่งที่ต้อง พูดคำว่าออกสีหบัญชรเนี่ยก็เลยไม่รู้ไงก็เลยไปเปิดดิกแล้วก็อ๋อเขาเรียกอย่างนี้นี่เองแต่สอบไม่ได้นะไม่ได้เป็นผู้ประกาศข่าวของ เอ็น เอช เค ด้วยแหละ เกือบได้ละ